ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ โอเคโอ้โหอะไร
พร้อมค่ะ พร้อม พร้อมมาก
อันนี้คุณจะมวยจีนหรือไทเก๊กหรืออะไรยังไง
ทุกอย่างรวมกันเราต้องทำได้เพราะว่าที่นี่เขามีหลายอย่าง
โอเค ท่านผู้ชมครับผมและน้องนาจาของผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการที่นี่หมอชิตครับ
โอ้ ย สวัสดีค่ะรู้จัก
รู้จักนาจาไหม ทำไมเขากำลังนิยมทรงนี้เหรอทุกคน
เขาก็ทำกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นเราก็เลยอยากทำบ้าง
เขาไม่ใช่นาจาครับเพราะจริงๆเขาคือเดบบี้บาซู
เจ็ด โอ้
<laughs> เล่นได้ทุกอันเฮ้ยชอบ
ย พอแล้วพอแล้ว
วันนี้เรานัดกันมาที่นี่
ค่ะ
สวนลุมพินีครับกลางเมืองเลย สวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยแก่กว่าหนูประมาณ
สวย
3-4 เท่าตัว
หนู15นะปีนี้
15เหรองั้นประมาณ4เท่าตัว
อ๋อ
สาบานก่อนว่า15
ไม่เอา เดี๋ยวฟ้าผ่าตอนกลางวัน
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชทานที่ดินผืนนี้ให้แล้วก็ก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 2468 92 ปีแล้วครับ
โห
วันนี้เราตามกระแสมากชวนท่านผู้ชมมาออกกำลังกายกัน
เออ healthy healthy ค่ะ
ได้ ข่าวว่าน้องเกรซเนี่ยชอบออกกำลังกายมาก ผมเห็นใน
จ้า
IG คุณมีซิกแพคคุณไม่ใช่คนธรรมดาเพราะอะไรครับเพราะวิ่งหรือเพราะอะไรทำอะไรเยอะ
เพราะว่าเข้าฟิตเนสค่ะ
เข้าฟิตเนส
ความจริงแล้วหนูก็ชอบทุกอย่างแหละ ชอบวิ่งชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นอกจาก weight trainer แล้วมี cardio ไหมมีออกกำลังกายหัวใจอะไร
บ้างนิดหน่อย คือให้ร่างกายมันแข็งแรงเงี้ยพอนิดหน่อย
นิดหน่อย
เพราะว่าไม่ได้อยากลดน้ำหนักมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะออกให้รู้สึกว่าร่างกายพอได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเข้าปกติ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น weight training มากกว่า
ชวนมาวิ่งครับเพราะว่าเป็นออกกำลังกายที่ประหยัดที่สุด
ไม่ต้องเสียเงินจ้างเทรนเนอร์ ไม่ต้องเสียค่าเข้าฟิตเนส
ไม่ต้องรอเพื่อนมีรองเท้าคู่เดียวพอแล้วก็มีจิตใจที่ต่อสู้กับความเหนื่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
ทำจากน้อยไปมากแล้วคุณก็จะค่อยๆวิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรู้ไหมวันนี้ทำไมเรามานี่
ค่ะ อ๋อ ทำไมอะคะ
เพราะวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย เขาคือนักร้องแต่เดิมเนี่ยเขาเชฟบะมาก
อ่า เชฟปะตะจะจะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ปัจจุบันนี้เชฟเขาไม่บะแล้วเขาค่อยๆเขาจะเหมือนเกรซอย่างนี้แล้ว
อ้าว เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้หมายว่า
ไม่เต้นเต้นท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้ดู
อ๋อ ก็ทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้
เฉยๆอะไรอย่างงี้
คุณฮาย อาภาพรนครสวรรค์ตอนนี้เป็นคนที่ชอบการออกกำลังกายมาก
พี่ฮายเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูว่ามีเคล็ดลับอะไรเขามีวิธีนะนอกจากเรื่องออกกำลังกายให้มีเรื่องกินเรื่องอะไรอีกด้วย
โอ้เยอะแยะเลย
น่าสนใจดีต่อสุขภาพครับถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะตัวแบบไหนอยากจะหุ่นแบบน้องเกรซไม่ว่าท่านผู้ชมอายุเท่าไหร่ก็ตามอยากจะหุ่น แบบไหนก็แล้วแต่มันอยู่ที่เราทำ
เราเลือกเองได้ค่ะ
ใช่เราเลือกเองว่า
เราเลือกไซส์ของตัวเราเองได้เรากำหนดหุ่นของตัวเราเองได้เราออกแบบ
เรา ใช่
shape ของตัวเราเองได้จะเพิ่มส่วนไหนจะลดส่วนไหนอย่างงี้ใช่
เรามาทดสอบกันก่อนใครถึงกลวยอันนั้นก่อนกัน หนึ่งเอาต้องทำหนึ่งสองสาม
ต้องลองเหรอ
ไอ้มันเร็วกว่าเราเว้ย โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ยหนูวิ่งเร็วมาก คุณหุ่นเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ยแป๊บนึง
ค่อยๆค่อยๆ
ขึ้นอีกทีได้อยู่ได้อยู่เอาให้ตึงงัดขึ้นเอาขึ้นอีกเอาขึ้น
ไหวเหรอ
ได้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 
ไหวไหมเนี่ย
ได้
โอ้โห
เอาอะไรอ่ะ
โอ้โหเจ๊ มันจะพอดีหน้าผมไหมเนี่ยเดี๋ยว
อะไร
กินอะไรวะ
หนูตาย
อ๋อยืดดียืดดี
ดีดีดี
ไหวไหมเนี่ย
ขึ้นอีกขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
โอ้ยโอ้โหนี่แตะได้เหรอ
ได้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 
อุ้ยเสียงอะไร
อุ้ย เออนะ แกแตะได้ไหมแกแตะได้ปะ
โอ้ย พี่ยกได้ขนาดนี้เหรอ
เออน้อง
อ๋อพี่ได้พี่ขาพี่สั้นไง นี่
วอร์มหน่อยติเดี๋ยว
พี่วอร์มให้ดียืดเส้นยืดสายดี
เออ
แกว่งแขนแกว่งแขนแกว่งแขน
ทำไมต้องยืดขนาดนี้วะ
นี่แขนกับขาพี่นี่พี่แต่งตัวเป็นปอกหมอนมากพี่รู้ตัวไหมเนี่ยฮะ
อีบ้านี่จนอุตส่าห์ซื้อมาจากอเมริกาเนี่ยชุดมันกำลังลดราคาสวยออกจะตาย
เมกาหรือเมกาบางนาฮะ
บ้าจริงๆฮะ
นี่ พี่อย่าลืมนะว่าวันนี้ ภารกิจของเราสองคน ลืมไหมเนี่ย
ไม่ลืม
ว่าเราต้องมาโปรโมทเรื่องอะไร
พี่จำได้พี่รู้นะพี่ไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก แต่ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เลยที่นี่เลยนะ
ไปฝึกวิ่งมาจากไหนอะ
ก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนอะไรบ้างยังไง
ไข่ปิ้ง
เฮ้ยจริงป่ะ
บ้างเป็นนักว่าย
ครับไข่ปิ้ง
น้ำบ้างอะไรบ้าง
แต่จริงๆเป็นนักว่ายน้ำเหรอ
ไข่ปิ้ง
ใช่
อ๋อ
โอ้
ครับไข่ปิ้งไข่ปิ้งครับ
อะไรเล่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ หน้าตาลุงเขาน่าสงสารมากเลยอ่ะก็
เอาอะไร
อุดหนุน
เลยรู้สึกว่าอยากจะเห็นใจซื้อไข่ปิ้งหิวเหมือนกันนะ
ตั้งแต่เช้ายังขายไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย
โถ
โอ้โหจริงป่ะครับ
ครับผม
ลุง
เฮ้ยแต่กินไปเดี๋ยวจุกด้วยกินไข่แล้วไปวิ่งเดี๋ยวจุก
กลัวทำไมมีสองจุกแล้วกลัวอะไรมีสองจุกแล้ว
แม่ใจดี
แวะก่อนเลยมีมุกด้วย
ลุงครับไข่ปิ้งขายไงครับ
ครับผม ขายเป็นฟองครับ
ก็แล้วแต่ลุง
ใช่ไงใช่ใช่หมายถึงว่า
ก็แล้วแต่ลุง
ผมอยากซื้อเนี่ยฟองละเท่าไหร่
อ๋อฟองก็หนึ่งใบครับ
น่ากิน ฟองนึงก็ใบหนึ่ง
นี่ไง
ก็ฟองนึงก็ใบหนึ่ง
เอาใหม่ไม่ต้องเราต้องข้ามไปเลยสมมุติผมซื้อ4ฟองราคาเท่าไหร่ครับ
สี่ฟองก็สี่ใบครับ
อ๋อก็สี่ใบ
เฮ้ย ลุงนี่หน้าคุ้นๆเป็นดาราป่ะ
ไม่ละครับคนเราหน้าตาเหมือนกันเยอะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
เฮ้ยลุงนี่ตลกนะ
เขาทักกันอย่างนี้ทุกคนแต่ไม่ใช่ครับ
ผมเหมาหมดนี่เลยลุงจะได้กลับบ้านไหม
เหมาไม่ขายครับ
อ่ะ
เพราะว่าคนอื่นมีอีกเยอะครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ง้อลูกค้า
เกตไปเหอะขี้เกียจเตะลุงว่ะ
ในเมื่อลุงเขาไม่สนใจเรา
อ่ะไข่ครับไข่ผมไม่อยู่ให้เตะแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ย
ค่ะในเมื่อลุงเขาไม่สนใจเรา
นี่ ต่อปากต่อคำแต่ลุง
อย่างนี้
ไข่ครับไข่
เฮ้ยไอ้ลุงนี่มันหน้าคุ้นๆนะ
คุ้นๆอยู่นะ เฮ้ย
เฮ้ยอากาศดีนะเกต
อากาศดีวันนี้ไม่มีแดดเลยอ่ะ
เฮ้ยผม มีความรู้สึกว่าอยากบ้านอยู่แถวนี้จะได้มาทุกวัน
สุดๆฟ้าฝนเป็นใจอ่ะ
ใช่ไหม อากาศดีอากาศดี มาเร็วหน่อยน้องมา น้องมา
ลงชมวิว
น้องมา ดีมากดีมาก
เจ๊ โอ้ยยังไง
มาตั้งแต่ไหนเนี่ย
โอ้ยก็พี่ตามหนูมาเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย จะตามมาทำไม
ว่าไง ที่พี่บอกให้หนูไปคุยพี่ดูว่าคุยพี่ยังอะ
คุยว่าอะไรเล่า
ว่าโถก็เรื่องเพลงพี่ไง ช่วยคุยพี่หน่อยพี่อยากมาออกที่นี่หมอชิตนะ
ไปปั่นยอด YouTube ก่อนไปปั่นยอด
ว่าโถ
YouTube ก่อนมีอยู่2 วิวมีอยู่ 2 วิวไปปั่นก่อนไปปั่นก่อน
หนูปั่นให้พี่หนูปั่นให้พี่ก่อน หนูมาปั่นให้พี่อย่าลืมคุยพี่ดูให้พี่ด้วยนะ รู้ปะเนี่ย
อะไรอะ
รู้แล้ว
อะไรอะเจ๊
รู้แล้ว โอ้เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อย
อะไรอะ เสียงอะไรอะ
มีผู้ชายมาจีบ
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยอะไรวะน้องเราเสน่ห์แรงมากนี่
โอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
คือวิ่งแป๊บเดียวมีผู้ชายมาจีบเลยเหรอ
เผลอไม่ได้เลยปล่อยไม่ได้เลย
โอ้โหสุดยอด
น้ำค่ะน่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยอะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าปล่อยไม่ได้เลยเผลอไม่ได้
มีนะรุ่นน้องผมที่ไปวิ่งอะเขาบอกว่าวิ่งตามผู้หญิงนะพี่ มันยังไม่เหนื่อย
เท่ากับ
เท่ากับวิ่งคนเดียว เขาบอกอย่างนี้เลย
เอ๊ะอ๋อมันมีแรงบันดาลใจไง
ใช่มันวิ่งตามดูผู้หญิงไง
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนค่ะ
ดีมาก มีใครตามคุณไหมไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีละไล่ไปแล้วไล่กลับบ้านไปแล้ว
โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะคุณพ่อ
ไม่รู้ รถทับอีกาเนี่ยแถวนี้อีกาเยอะ
อ๋อ เหมือนจะตายแล้วอ่ะเสียงอ่ะ
โอ้สงสารอีกา
2 3 4โอ้โหมันขึ้นเป็นกล้ามเป็นเส้นเลยอ่ะพี่ ตอนนี้พูดไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหสวยมากเลยพี่ตรงนี้พี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห เป็นเส้นเลย โอ้ยเป็นกล้ามเนื้อพี่เมื่อย
ก็
นั่น
ยังเมื่อยระวังด้วยเลยพี่
ดู
ไหนไง
โอ้โห
ไห
คนเรา
นบอกว่าออกกำลัง
ขอจับหน่อยพี่ขอจับหน่อย
แล้วบอกว่า
กายไง
เจ๊
โอ้โห
พี่ไฮ
อะอุ้ย
ไปจับเขารู้จักกับเขาหรือเปล่า
นี่
ไม่รู้แต่ว่าอยากจับพี่เป็นเส้นมากเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่รู้จักกับ
ขอโทษค่ะ
พี่ไฮเปล่ารู้นะรู้จักกันนะ ไปเที่ยวแต่อ่างผู้ชายเรานี่
อยากจับ
ไม่ได้นะ
พี่ดูเขาออกมา2 ปีนี่หนูสัมภาษณ์เสร็จสับเลยนะ
ถามว่าออกมากี่ปีพี่
2ปีแล้วพี่ไม่ได้ช่วยเอาวิตามินอะไรช่วยเลยใช่ไหมพี่ ขอจับอีกทีได้ไหมขอจับอีกทีได้ไหม
โอ้อาหาร ยังจับอีกออกมาเดี๋ยวนี้
ขอนิดนึงขอนิดนึงโอ้ยตาย
โอ้ ย
มานี่เจ๊เอามานี่
แล้ว เหม็นเปรี้ยว
บ้าจริง
คุณมาเป็นแขกรับเชิญรายการเราคุณอย่าเพิ่งไปแตะอ่างผู้ชายคุณมาอยู่นี่เอาแกล้อมไว้ล้อมไว้
เออใช่ ไหนบอกว่า fit and firm ไงโอ้ยกลับมา
กลับมานี่ก่อนเจ๊
โอ้ยของก็ดีจริง
ก่อน
ของก็ดีจริงโอ้โหกล้ามเป็นริ้ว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 เลย
ของก็ดีจริง ไม่เป็นเส้นเลยไปดูเป็นเส้นก็เป็น
เออ
อ๋อ
เส้นเนื้อเป็นเส้นเนื้อ
เห็นเลยว่ากล้ามเนื้อเราเป็นกล้ามเนื้อลาย
เออ
ใช
เพ่ราะว่าไขมันบางมันจะเห็นกล้ามเนื้อ
เออ ใช
โอ้วิเศษที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากมาออกกำลังกายที่
่
เดี๋ยวนะฮะ
นี่บ้างละฮะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะคุยไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน
ไปไหนล่ะจะไปไหนตรงนี้บรรยากาศดีดี
มันไม่อยู่นี่มันไม่มีสมาธิมันไม่มี
เออใช่
โอ้ยตายตายตายพี่ดูทำไม
สมาธิ
เสีย
เนี่ย
ไอ้ลุงคนนั้นน่าคุ้นมาก
สมาธิกันพอดี
น่าคุณไหม
ไม่รู้ใคร
โอ้โห
นี่เธอ
โอ้ชะเง้อสุดฤทธิ์
ของเขาดีจริง
เล่าให้น้องเขาฟังที่มันยังไงไอ้คุณเปลี่ยนแปลงการออกกำลังกายอะไรยังไง
เออ เออ
จริงจริงๆแล้วเนี่ยก็คือออกมานานแล้วพี่ดูออกมานานแล้วแต่ว่า เป็นคนที่กินเก่ง
ได้
กินเก่งมาโดยตลอด
มากมาก
อ๋อ
เอาจริงเอาจังเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ลดไป16 กิโล
เท่าไหร่นะ
16 กิโล
ใช่เพราะเราจำได้ว่าไม่เจอพี่ฮายนานแล้วเจอพี่นายพี่ฮายอีกทีคือผอมมาก
ผอมตกใจเขานึกว่าเป็นเบาหวานกันนะ
ผอมจนตกใจ
นึกว่าไม่สบายใช่ไหม
ใช
นึกว่าป่วยเป็นโรคอะไร
่ ก็พอมา
คือทำไงอะทำไงครับ
ก็คือออกกำลังกายนี่แหละไปดูยาวิเศษที่สุดคือออกกำลังกายจริงๆพอลงมาแล้วก็ทีนี้ก็สนุกอะก็กินก็
กินแล้วอย่าไปกินแป้งเยอะกินอะไรมันเยอะ
ใช่แล้ว ไม่พอมีเด็กใหม่เข้ามาเขาก็เสิร์ฟเรื่องการกินเยอะเราก็เริ่มตามใจตัวเองอีกแล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเป็นคนที่กินเก่งมากแล้วเป็นไทรอยด์พอกินเยอะเนี่ยไม่ได้ออก
อ๋อ
มันบวม
กำลังกายแล้วมันบวม
อืม
วันนี้ที่นี่หมอชิตมาคุยกับไฮเราจะคุยเรื่องเห็นบอกว่ามีเรื่องอยากมาคุยผมคุยได้เลย
อืม
ใช่
สงสัยอะไรถามเลยน้อง
ถามได้เลยถามได้เลย
ถามได้เลย
สงสัยมาก
แหมเหมือนเสาไฟฟ้า
สงสัยมานานแล้วพี่ฮาย
นี่น้องมา
ว่า
ชื่อพี่เนี่ยอาภาพร
สงสัย อาภาพร
อ่า
นครสวรรค์เนี่ย
อ่าฮะ
ต้องขอลิขสิทธิ์ไหมคือทา
ไม่ต้องขอลิขสิทธิ์
ง
เดี๋ยว
อะ
จังหวัดเขาได้เขาว่าต้อง
ไอ้บ้า
ต้อง
อนุญาตแล้ว
ไปขอที่ศาลากลางเปล่า
สารกลางหรือเปล่า
ใช้อาภาพรนครสวรรค์เนี่ย
ทำไมต้องขอล่ะมันไม่จำเป็นต้องขอซึ่ง
มันมาจากไหนอะคือเราได้ยินชื่อเราก็ได้ยินชื่อมานานแล้วแต่เราก็คิดสงสัยตลอดว่าเอ๊ะทำไม
ถ้าเกสมาจากจังหวัดอะไรเก
เกต
กรุงเทพ
สกรุงเทพได้ไหม
เกตกทมก็
ไม่ใช่ไหม
เกสกทมแล้วมันมีซ้ำได้ไหมสมมติมีนักร้องคนอื่นมาจากนครสวรรค์ไอ้ตั๊กเงี้ยไอ้ตั๊ก
น่าจะได้นะอ๋อ เออแต่
ขอเปลี่ยนเป็นตั๊กลีลาเป็นตั๊กนครสวรรค์ได้ไหม
มันก็ไม่ใช่แล้วมะ
มันจะกลายมาเป็นญาติคุณ
มันไม่ใช่แล้วพี่ดูคือพอเป็นนครสวรรค์แล้วเนี่ยคนเขาก็จำติดมาตลอดใช่ไหมตั้งแต่แรกอย่าง
อ๋อ ผัวพี่ไงพี่ยิ่งยงไม่มาด้วยเหรอ
เข้าเรื่องสักที
เซ็งเลย เซ็งเลยอ่ะแหมจริงๆเลย
เดี๋ยว
จริงๆเอา
ยิ่งยงเขามีเมียอีกคนนึง
เออเขามีไม่ใช่มีเมีย
เหรอ
คนนี้ไม่ใช่
อีกคนเขามีของเขาอยู่
ฮะผมใช้ครับ
เอาอยู่แล้ว
แล้ว
เขามีเมียของเขาอยู่แล้วที่ไม่ใช่คุณ
เออเขามีของเขาอยู่แล้วไม่ใช่หนู
ก็เป็นคู่จิ้นกันไง
ยิ่งยงไม่ใช่ไม่ใช่
คู่จิ้นคู่จิ้น
คือจริงๆเนี่ยทุกคนคิดทุกวันเนี่ยคนเขาก็ยังคิดว่ายิ่งยงเป็นผัวหนูอยู่นะเวลา
จริงว่าก็มันดังมาพร้อมกันไง
จริงๆพี่ดู บางที ก็นั่นน่ะสิ
มันดัง
หนูก็คิดอย่างนั้น
อุ้ยมึงก็ตีทำไมอีบ้าอีบ้า
อะไรล่ะ
ฮะ
เอาบอลมาได้ไงบอล
สวัสดีพี่
สวัสดีครับอะไรเนี่ย
สวัสดีพี่เกศ
สวัสดี
บอล
อะไร
ค่ะ
เอ้ยถามอยู่ได้
ตีทำไม
อะไรเดียว
อะไร
นะครอบสวัสดี
สวัสดีครับ
มาได้ไงอีกคนหนึ่งถามก็ถามนี่ไงมาออกรายการก็ต้อง
สงสัย
เออมันก็ต้องคุยกันสิทำไมอ่ะ
ถามดิ เห็นบอก
ชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ได้
กินไข่ต้มกินไข่ต้มวันละกี่ฟอง
กินไข่ต้มวันละ4-5 ฟอง
เพราะอะไรกินเพราะอะไร
เพราะว่ากินมันมีแหละเออ
นี่เรื่องที่เขาอยากมาออกรายการเขาจะบอก
ใช่เขาบอกเขา
นี่ไง
ที่บอกว่า
มีอะไรอยากจะ
เพราะว่า
จะมีเรื่องอยากมาบอกในรายการอ่ะ
บอก
มันไม่ใช่
ทำไม
โอ้โห
โอ้ทำไ
เมื่อไหร่จะถามสักที
มาตีแน่นมาก
มเสียงกล้องกว่าคนอื่น
แน่นมาก
เออ
เดี๋ยวโอ้
ถามเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฮะ
โห
เข้าเรื่องสักที
อะไร
นี่เจ้าของรายการนะต้อง
นะ เนี่ยกำลังถามให้อยู่
เออโอ๊ย
ใครเนี่ยใคร
เดี๋ยวนะ
กินไข่แล้วพี่ดูสัญญาคุณากร
เจ้าของรายการ
เออเจ้าของ
เจ้าของรายการ
พี่สวัสดีครับพี่
รายการ
ไม่ใช่พ่อกูนี่
เออ
กำลังถามให้อยู่
ถามมาที
เออ
นี่ถามอันนี้พี่ชอบเลย
ได้ครับ
เออ
ไข่ต้มเนี่ยเราต้มแบบว่ากี่นาทีก่อน
เออ
เอาอีกแล้วไข่ต้มอีกแล้วโธ่เมื่อไหร่ถามจะไปดู
อ๋อ
ร้านนี้ไงที่ให้มาถามไม่ใช่เหรอ
พี่ไฮ ที่ผมบอกพี่ให้เรามาคุยเรื่องอะไร
ถามอะไรล่ะ
เออ
ฮะ
ถามอะไร
ก็
อ๋อ
พอแล้ว
อ๋อเออจำได้พี่ดู
พูดเลย
เล่ามา
เรื่องนี้หนูอยาก
เล่ามาดิเล่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
รู้มาก
ที่เรามาโปรโมท
ที่แบบว่า มัน
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
เป็นข่าวใหญ่โตซึ่งข่าวพี่ดูตอนที่ไปขอยูริกับ
ข่าวใหญ่โต
ให้บอลเนี่ยพี่ดูเป็นคนไปขอ
ผมเป็นเท่าแก่
ใช่
โทรมาบอกว่าขอให้ผมเป็นเท่าแก่
ครับ
ใช่
อ่า
ผม
ขอคุณยูริมาเป็นภรรยา
อ่า
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่งงาน แล้วผมเคยบอกเขาว่าเฮ้ยพี่ไม่เอาพี่ไม่กล้า
เออ
อ่า
เพราะว่าสมมติบอลไปทำอะไรสมมติแต่งไปแล้วไม่ดีพ่อแม่เขามาด่าผมนะ
เออทำไม่ดี ก็ ใช่พี่ดู
ใช่
เออ
ก็เสียไง
พ่อแม่เขามาด่าผม
อย่างเงี้ยเด็กไม่เท่าไหร่หรอกผู้ใหญ่น่ะมันเลวไปรับปากเขาไว้ไง
แล้วพี่ เออ
เออ
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อไม่เกี่ยว
ไอ้เท่าแก่เหรอ
นครก็รู้ด้วยนครก็รู้ด้วยเรื่องหมาดๆเลยพี่ดูเพิ่งผ่านมาประมาณยังไม่ถึงเดือนเลย
อย่าบอกนะอยู่กันหม้อข้าวยังไม่ทันดำ
เออ
มันเป็นอย่างนั้นเลยพี่ดูมันทองมัน
สารเลวไอ้ตัวนี้
สารเลวคือทุกอย่างเนี่ยต้องบอกเลยอีบอลนี่เป็นคนดี
ไอ้
บอลนี่เป็นคนดีมาก
บอลเป็นคนดี
คือเป็นเด็กที่
เป็นคนจริงใจ
มีความจริงใจแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ้าว
มีงานเขาก็จะดึงคนโน้นมาคนนี้มา
สุดใช่ผมเห็นมันโทรตาม
เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็ก
เป็นเด็กดี
คอย take care เราเวลาไปไหนต่อไหนแต่มันเสียอย่างเดียวมัน
แล้วมันมีจุดบกพร่องหน่อยเสียอย่างเดียว
ในเรื่องผู้หญิงเนี่ยพี่ดู
โอ้มันเตี้ยมันเตี้ย
ต้องบอกเลย มันเตี้ยมาก
มันเตี้ยอย่างเดียว
นี่ฉันก็ไม่ได้วิ่งเยอะทำไมฉันร้อนๆก็ไม่รู้วะ
เออ
โอ้โหเรื่องนี้
เสียตรงมันเตี้ยเนี่ยเหรอ
เนี่ยสุดๆ
เออ
ถ้าไม่หยุดพูดผมตีก้นเกสนะ
เอ๊
ฮะ
จริงๆ
ยยังไง
นี่ไงเขาถามมาแล้วเนี่ย
อันนี้คือเรื่องจริงยังไม่จบ
กำลังจะได้เรื่องแล้วอะเอาให้ละเอียดว่า
ยังไม่จบพี่ ดูหนูก็เอ๊ะมันโทรมาทำไมสองครั้งหนูก็เลยโทรกลับไป
มันโทรมา
หยุดเดี๋ยวนี้
มันละ
ถ้าไม่หยุดผมไม่ตีก้นแล้วนะ
มัน
ผมจะตีกล้ามพี่เดี๋ยวนี้นะ
โหทำไมตีก้านต่ำเหลือเกินวะ
ผมจะตีกล้ามพี่
กล้ามมันอยู่ตรงนี้
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะพี่ฮาย
ทำไมเอาก็
พี่ดู
อยากให้
อะไรครับ
พี่มาเคลียร์ด้วย
ไม่ต้องพูด
พี่ดูไปเป็น
อันนี้ไม่ได้เคลียร์อันนี้จะเคลียร์
เออ
พี่ดูไปเป็น
บอสครับ
อะไรครับ
เถ้าแก่
อย่าไปฟัง
แล้วไอ้เรื่องที่
เออ
คนแก่
นี่มันยังไม่จบ
ภาษาสียังไม่หยุด ยังไม่หยุดใช่ไหม
แล้วมีเบาหลบด้วยนะ
นี่ ไม่ได้ตีคนเดียวตีคู่ด้วย
โอ้
เฮ้ย
ย
อะไร
บอส
เอาไงเอาไง
เอางี้ดีกว่า ผมจะพาพี่ดูไปออก กำลังกายมาเนี่ยเส้นซะอาจจะตึง
อ๋อ
ไปนวดไหม
เฮ้ย
เหงื่อกำลังพลัก
จริงไหมเนี่ย
นวดไหม
เฮ้ยไปนวด
เฮ้ย
โอ้พี่ดูเหงื่อเยอะมากอ่ะ
อันนี้
เฮ้ยไปด้วย
ส่งซิกเปล่า
ไม่
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปด้วยกันดิ
ได้
ไปด้วยไปด้วย
ไปคลายเส้นคลายเส้น
ผู้หญิงไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปเฉพาะผู้ชายบ้า
มันทำไมอ่ะ
มันรีดเส้นมันรีดเส้น
ไปได้แค่3 คน จองหมอไว้แค่3คน
เพราะว่าผู้หญิงไปนวดน้ำมันไม่ได้
อ๋อนี่นวดน้ำมันเหรอ
เฮ้ยเราก็เคยนวดน้ำมันนะ
ใช่
เออก็นวดได้นี่
เราเคย
นี่น้าค่อมมาไปนวดมาล่าสุด
นวดได้
เป็นไงอ่ะ
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
โอ้โห
โอ้
มีหน้าตึงเลย มีเล็บติดหัวอยู่เลย
ไม่ใช่
เล็บ
อย่างนี้เลยพี่หนูไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่คราบอะไรในปากอ่ะ
ฝันเหยิน
อ๋อ เดี๋ยวไปนวดแค่3 คน
เอางี้พี่ไฮ
อยากไปด้วยอ่ะ
เรื่องพี่ไฮเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องน้องมันสำคัญกว่าเพราะมันเลี้ยงเปล่าเลี้ยง
นี่
เฮ้ย
เราไปนวดกัน3คนพอ3คน นะ
เดี๋ยวตอนพูดอ่ะอย่าสั่นไม้
ไปแค่ 3 อ๋อโทษ
เรานี่ส่วนตัวตลอด
โอเค นะ เรา
เละ
3คน
เล่นจริง
ไป
ไปละไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อะไรวะเรื่องเล่าไม่จบเลยโอ้โหเรื่องกำลังมันเลย
อะไรเนี่ย โอ้ยกำลังมันเลยอ่ะกำลังข่าวใหญ่โตกำลังได้เรื่องแล้ว
โห ข่าวใหญ่โตมากโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมันโทรมานะเหมือนพี่ก็คิดว่าใครตายจริงๆตอนที่มันโทรมา
หนูว่า จริงเหรอ
พี่ นี่พี่จะเล่าให้ฟัง
มันจะไปรอดได้ไงอ่ะพี่ฮานี่ขนาดจะขอไปนวดด้วยเนี่ย
มัน โอ้โห
ต้องมี
มันมีรับลมคมในมันมีรับลมคมใน
อะไรต้องมีอะไร นวดอะไรนวดอะไรทำไมเราไปด้วยไม่ได้
ที่เขาเรียกว่านวดอะไรนะนวดปู่
นี่หนูก็สงสัยจริงๆเลยนะเห็นออกไลน์มานาน ทำไมเป็นตลกทำไมต้องเจ้าชู้ทำไมคนเป็นตลกต้องเจ้าชู้ทุกคนด้วย
จริงๆจริงๆอ่ะความเจ้าชู้เนี่ยพี่ว่ามันมีทุกวงการแหละ
อ่ะ
แต่ตลกเนี่ยคือเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีแล้วผู้หญิงจะชอบ
อ๋อ อ่า
ผู้หญิงก็จะวิ่งเข้ามาหาแล้วบอลเป็นคนหน้าตาดีแล้ววาทศิลป์นางดีเป็นคนที่คือมัน
อ๋อ อ๋อมาตลอด
พูดได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่
อย่างที่พี่บอกว่าดีทุกอย่างเสียแต่
ดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวเรื่องผู้หญิงเลวชั่ว บอกได้เลยมันเป็นอย่างนั้นจริง
ไม่ต้องเหลือข้อดีให้ก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
ๆเหรอ
ไม่ต้องเหลืออะไรให้แล้วก็ได้
แต่อย่างอื่นมันดีนะอย่างอื่นมันดีนะเป็นเด็กที่
อ๋อ
take care มากเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้สนิทมากเราก็คิดว่าบอลก็เป็นเด็กที่ร่าเริงคนนึงทะลึ่งตึงตางเป็นตลกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้สนิทแล้วมันเป็นเด็กใช้ได้
เออ ไม่ ค่ะ เออ
แต่เสียเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เลย
เรื่องอะไรคะ
เรื่องเนี้ยเรื่องผู้หญิงเนี่ยค่ะ
โอ้
ไม่ได้จริงๆคือร้องบอกเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติให้ดีๆแล้วเล่าให้พี่ฟังบอกว่ายูรีบไปแล้วพี่แล้วร้องแบบเราก็ต้องตั้งใจฟังเหมือนเด็กร้องไห้อ่ะ
โถบอลเชิญยิ้มเนี่ยนะ
ยูรี่เราไปแล้วไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ผมอุตส่าห์ตกลงกันแล้วนะผมสัญญาแล้วว่าผมกราบเขาแล้วนะผมเขาไปแล้ว
เฮ้ยกราบเลยเหรอ
กราบเลยบอกไปแล้ว
คุณผู้ชมบอลเชิญยิ้มกราบภรรยาค่ะ
แล้ว ใช่แล้วพี่ถามว่ามันไปไหนบอกไม่รู้เขาหนีผมไปแล้วผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา
อ้าว
อย่างนี้เลยอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เพราะว่ายูริจับได้ว่ามีผู้หญิง มันไปคุยกับผู้หญิง
อดรู้ละ ไหนๆก็ไหนๆละหนูว่าพี่ฮายกดเบอร์พี่ยูริแล้วชวนมาดีกว่าแก้เผ็ดนี่ไงทิ้งเราไงหนีไปนวดกัน3คนเพราะฉะนั้นเอาซะเลยวันนี้มีคุณพ่อด้วยพี่ดูจะได้เคลียร์ให้ทีเดียว
อ้าว เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาอย่างนั้นเลย
อ้าวได้สิเพราะว่า
เรียกมาเลยเรียกมาเลยดีกว่า
พี่ดูนี่เป็นเท่าแก่ขอให้ใช่ไหม
ใช่ มันเสีย
โอเค
เมื่อกี้มันเสียถึงพี่ดูไม่ได้มันเสียถึงรายการที่นี่หมอชิตความมั่นคงของเรา
ใช่ เมื่อกี้เนี้ยมันรีบ เอา
มันไม่ได้
หนูคุยเลย
พี่ยูริค่ะ พี่ยูริเกรซเองนะคะจากรายการที่นี่หมอชิตค่ะพี่ยูริวันนี้จะชวนพี่มาเซอร์ไพรส์พี่บอลมาแก้เผ็ดพี่บอลหน่อย เรื่องที่พี่ทะเลาะกันนะคะ ออกมาได้เหรอคะ
โอ้
เฮ้ยมาได้ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ได้
โอ้ได้เดี๋ยวให้รถทีมงานไปรับเลยค่ะ
โอเคแต่งตัวรอเลย
มาเจอกันที่สวนลุมนะคะแต่งตัวสวยๆเลยนะคะวันนี้ออกรายการด้วยกันเมาส์พี่บอลเมาส์พี่บอล
มันอยู่ที่นี่แล้วมันแอบไปนวดมันแอบไปนวดกับผู้ชายอย่างเดียวเลยพี่ดู ไปด้วย
ไปกัน3คนพี่ดูนะค่อมพี่บอล
ใช่ ใช่
มาเลยนะคะเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริ
มาเลยมาเลยโอเคโอเค โอเค
บ
ขึ้นคอ หัวกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอเว้ยป้องกันทุกวัน
เสียงร้องไห้เหมือนคนโดนคือใครตายอะไรเงี้ย พี่ครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วพี่จริงๆอยู่รีบไปแล้ว
อุ้ย
ไปจากผมไปจากผม
โอ้ ยแบบละครเลยอ่ะ